สวัสดีครับพบกับ Nakashima Mark Channel วันนี้เรามีข้อมูลดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกแล้วนะครับ แต่ก่อนอื่นฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Nakashima Mark Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไป โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูล เพราะการผลิตคลิปหรือการตอบคำถามเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับ
เรื่องบนเตียงก็ถือได้ว่าเป็นส่วนประกอบอย่างหนึ่งของความรักที่ทำให้คนทั้งสองได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกัน แต่แล้วเมื่อวันหนึ่ง เรื่องพวกนี้กลับถูกมองข้ามหรือว่าห่างหายไป มันอาจจะเป็นสัญญาณที่กำลังจะบอกอะไรคุณอยู่ก็ได้นะครับ เพราะหลายคู่พบว่าการที่คู่รักไม่ยอมทำการบ้านนั้น สาเหตุส่วนใหญ่มาจากเหตุผลที่ไม่ค่อยดีนัก และวันนี้ Nakashima Mark Channel จึงได้หาข้อมูลดีๆมาฝากเพื่อนกัน ว่าเพราะเหตุใดคู่รักหลายๆคู่ โดยเฉพาะคู่ที่คบกันมานาน เรื่องบนเตียงถึงกลายเป็นสิ่งที่ถูกมองข้ามไปง่ายๆ เหมือนกับข้อมูลที่ Nakashima Mark Channel นำมาฝากเพื่อนกันในวันนี้นะครับใน 5 สาเหตุหลักที่ทำให้คู่รักห่างหายจากเรื่องบนเตียงนะครับ มาเริ่มกันที่ 1. ความเอาใจใส่กันและกันลดน้อยลง มันคือสัญญาณแรกๆนะครับ ที่บอกได้ว่าความรักของคุณเริ่มจะไม่ดีเท่าที่ควร ซึ่งการที่คุณขาดความเอาใจใส่ซึ่งกันและกัน มันส่งผลกระทบในชีวิตคู่หลายๆด้าน รวมไปถึงเรื่องบนเตียงด้วย เพราะฉะนั้นควรจะเริ่มสานสัมพันธ์จากจุดนี้ให้ดีและแข็งแรงซะก่อนนะครับ 2. เคยถูกปฏิเสธบ่อยครั้ง เป็นธรรมดานะครับ ที่บางครั้งคนสองคนมีความคิดเห็นและความต้องการไม่ตรงกัน หากมันเป็นบ่อยมากจนเกินไป ก็อาจจะทำให้เกิดปัญหานี้ขึ้นได้ เพราะการปฏิเสธบ่อยๆ อาจจะทำให้อีกฝ่ายเสียอารมณ์และเสียความรู้สึก ส่วนวิธีการแก้ไขเบื้องต้น ก็อาจจะเป็นการนัดหมายที่แน่นอน เพื่อให้แต่ละฝ่ายได้เตรียมตัวให้พร้อมกันยังไงล่ะครับ 3. ไม่มีสิ่งเร้ากระตุ้นหรือว่าจูงใจ ปัญหานี้พบได้มากในคู่รักที่อยู่ด้วยกันมานานแล้วนะครับ โดยเฉพาะคู่ที่แต่งงานกันมีลูกแล้ว สิ่งเร้าหรือสิ่งกระตุ้นในชีวิตคู่แทบจะไม่มีเลย ซึ่งคุณก็ต้องหาเทคนิคใหม่ๆ มาใช้บ้างนะครับ เพื่อไม่ให้กลายเป็นความน่าเบื่อนั่นเอง 4. ปัญหาที่มีไม่เคยได้รับการแก้ไข ข้อนี้อาจจะลงลึกรายละเอียดไปสักหน่อยนะครับ เกี่ยวกับรสนิยมทางเซ็กส์ เพราะบางคนก็ชอบไม่เหมือนกัน ดังนั้นถ้าหากต้องการให้เรื่องบนเตียงกลับมาคึกคักเหมือนเดิม ก็ต้องแก้ไขปัญหาให้ตรงจุด ปรับเปลี่ยนเข้าหากัน น่าจะเป็นทางออกที่ดีเช่นเดียวกันนะครับ 5. ไม่ได้มีความรักให้กันจริงๆ เหตุผลในข้อนี้อาจจะไม่ได้หมายถึงทุกคู่นะครับ แต่ก็มีหลายคู่ที่คบกันมานาน แล้วเพิ่งจะรู้ความจริงว่าสุดท้ายแล้วที่คบกัน ก็เพราะผลประโยชน์หรือความจำเป็นบางอย่าง ไม่ได้รักกันอย่างจริงใจตั้งแต่แรก จึงทำให้เรื่องบนเตียงจืดจางไวกว่าคู่อื่นนั่นเอง แล้วอย่างไรก็ตามนะครับ เรื่องบนเตียงเป็นเพียงส่วนประกอบหนึ่งของความรักเท่านั้น แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือความจริงใจที่มีให้กันทุกวันต่างหาก ถ้าหากให้ความรักอิ่มเอมเหมือนวันแรก ก็จงทำให้แข็งแรง ด้วยการหมั่นดูแลและเอาใจใส่กันอยู่เสมอ นั่นแหละ น่าจะดีที่สุดแล้วนะครับ อย่างไรก็ดี ถ้าเพื่อนมีความคิดเห็นเพิ่มเติมอย่างไร หรือมีข้อมูลเพิ่มเติมอย่างไร อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ Nakashima Mark Channel รับรองเลยว่าเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆคนอื่นๆอย่างแน่นอนนะครับ
เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับข้อมูลในวันนี้ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก gangbeauty.com ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Nakashima Mark Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไปโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลเพราะการผลิตคลิปหรือการตอบคำถามเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับอยากรู้อยากทราบข้อมูลใดๆคอมเมนต์ใต้คลิปสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ